เคยเห็นต่างชาติใช้ band สองตัวอุด class two back to back นะครับในฟันหลังหรือบางทีก็เป็น class three ในฟันหน้านะครับ ดูแล้วเขาอุดไม่รู้นะครับแต่ว่าเราก็ควรจะรู้เลยงงๆพี่นัทว่าเห็นความเห็นยังไงครับ band สองตัวพร้อมกัน
ต้องมาเรียนในคอร์สไม่ใช่ contact
<laughs>
ที่ดีนะครับเกิดจากการใช้ band หนึ่งตัวพร้อมกับ ring แยกฟันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณหมอใช้ band สองตัวพร้อมกันเนี่ย ring แยกฟันแยกฟันชดเชยความหนา band สองตัวไม่ได้ ยังไงก็มีโอกาสที่จะ light contact หรือ loose contact เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะครับ แต่ว่า back to back เนี่ยเราจำเป็นต้องใส่ band สองตัว แต่อุดทีละข้างนะครับ เพื่อเป็นการกันที่ไว้นะครับ รายละเอียดปลีกย่อยอะไรพวกนี้ค่อยว่ากันนะครับ สรุปคือค่อยๆ ใจเย็นๆ อุดทีละข้างนะครับ แต่ back to back ใส่ band สองตัวได้ แต่อุดหนึ่ง cavity ก่อนเท่านั้นนะครับ
ครับผมที่เขาแน่นผมพูดให้ให้ฟังนะครับเขาเป็นฟันฝรั่งครับ พี ดี แอล ขนาดฟันอะไรเวลามันโดนแรงแยกฟันมันเคลื่อนได้มากกว่า ลองอุดฟันคนบ้านเราอย่างเช่นภาคไม่อันนี้ไม่ได้บูลลี่นะครับแต่ว่าคนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยจะมีอาหารการกินที่กินข้าวเหนียวกินอะไรที่มันทำให้ พี ดี แอล และกรามแข็งแรงนะครับฟันเนี่ยเวลาแยกไม่ขยับครับบางทีอุดอุด band อันเดียวยังรู้เลยนะครับก็ต้องเข้าใจ demographic ของคนด้วยนะครับ